เดี๋ยวนี้เราจะมาทำภารกิจ
Wow.
กัน
เฮ้ยขอ20พอได้ไหม ไม่เอาไปซ่อนแค่20พอหรือกว่า
ภารกิจ เดี๋ยวก่อนก็เดี๋ยวภารกิจอันนี้ จะเป็นการหาสมบัติ พ่อจะเขียนแผนที่ให้ แล้วพ่อจะถ่ายรูปว่าพ่อเอาไปซ่อนไว้ตรงไหน ตรงนี้นะโอเคนะ แผนที่จำไว้นะจำไว้ก่อนอย่าเพิ่ง พ่อจะเอาไปซ่อนแล้วพ่อจะถ่ายรูปมาให้ว่ามันอยู่จุดตรงนี้แล้วหนูพ่อก็จะถ่ายรูปแล้วพ่อก็จะส่งรูปมาให้ดูหนูส่งมารูปใน iPad อันนี้นะ หนูก็ดูว่า รูปนี้มันอยู่ตรงไหนของสถานที่ตรงนี้ สถานที่ตรงนี้นี่แถวๆนี้นะสถานที่ตรงนี้นะ
แล้วหนูต้อง
แล้วหนูก็ไปหามา โอเคไหมถ้าหนูหาได้หนูเอาไปเลย
อยู่
พ่อให้หนูเลย
ใบให้หน่อยได้ไหม
อ้าวพ่อถ่ายรูปไงก็พ่อไม่ใช่ก็พ่อถ่ายรูปไงพ่อถ่ายรูปลงแล้วหนูก็ดูซิว่าเอ้ยต้นไม้ต้นนี้อยู่เหมือนในรูปหรือเปล่าถ้าเหมือนในรูปหนูก็เข้าไปดูเลยแล้วหนูก็ไปหยิบมา โอเค